พาไปดูสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวใหม่ของแบรนด์ Gogoro นะครับ นี่คือ Gogoro Pulse นะครับ เป็น e-scooter ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในขณะนี้ รู้จัก Gogoro ไหมครับ
ไม่รู้จักครับ คืออะไรครับ
เคยเคยไปเคยไปไต้ไต้หวันไหมไปกินชานมไข่มุก
อ่ะเคยครับทีหนึ่งเคยทีครั้งหนึ่ง
อ่าหน้าร้านชานมไข่มุกเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์กันแบบเป็นหลายๆสิบคัน
อ่ะถูกต้องเห็น คืออย่าเรียกลิฟต์หลายสิบ
เป็นร้อย
เป็นร้อย
<laughs> ในนั้นน่ะเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในนั้นจะเป็นยี่ห้อ Gogoro อ่า
อืมเรียกว่าแบรนด์ประจำบ้าน
ใช่นะฮะเป็นแบรนด์ประจำของไต้หวันเลยนะครับ Gogoro นี้เป็นแบรนด์ของไต้หวัน
แบรนด์ประจำบ้าน อ่าฮะ
ซึ่งตอนเปิดตัวมาทีแรกเมื่อสักประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ
คือไปเปิดใน Kickstarter
อืม
แล้วโด่งดังมากเพราะว่ามันคือคอนเซปต์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถถอดแบต swap ออกมาเป็นลูก
อืมที่ที่ฮอนด้าทำฮอนด้าก็ทำ
อ่า ใช่จริงๆ Gogoro ทำเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว
อ๋อฮอนด้าเอาหน้าเพิ่งทำเอง
อ่าแล้วริมถนนน่ะตามตามข้างทางอ่ะมันจะมีเป็นแผงซึ่งเป็นไอ้หลุมๆพวกนี้จอดเข้าไปอ่าเราเราซื้อรถ
ครับ ไปเสียบชาร์จ
Gogoro นะเราจะไม่ได้เป็นเจ้าของแบต
อ่าฮะ
แต่เราจะต้องจ่ายค่าเช่าแบตเป็นรายเดือน
อื
แล้วเราก็วิ่งเข้าไปจอดปุ๊บดึงเอาแบตออกมาเอาแบตเก่าเราเสียบหรือเอาแบตใหม่ใส่เข้าไปไม่ต้องจอดชาร์จ
ม อ้าวก็ก็เสียค่าเช่าเดือนก็คือรวมค่าค่าพลังงานอะรวมค่าชาร์จอะว่าง่ายๆนะฮะ
ใช่ ถูกชาร์จด้วยรวมทุกอย่างอยู่ในนั้นค่าแบตด้วยเพราะอะไรไม่งั้นทุกคนก็จะมาเกี่ยงงอนกันไงเฮ้ยเฮ้ยแบตกูลูกใหม่ดึงออกมาลูกเล็กลูกเก่าเดี๋ยวเสียเปรียบอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่แบตแก
ครับ อ่า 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 คุณคุณนะเหมือนเหมือนซื้อถังแก๊สเลยถังแก๊สรุ่นใหม่
ถูก ถังแก๊สก็ไม่ใช่ถังเรามาสภาพไหนเราก็ใช้ไปเดือนหน้ามึงก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับทำให้ Gogoro เนี่ยดังมากๆนะครับมาถึงจนถึงวันนี้นะครับ
ครับ
Gogoro ก็ออกรุ่นใหม่ชื่อว่า
ครับ
Gogoro Pulse
อืม
นี่ดูรูปทรงเป็นไงฮะนี่รูปทรง
รูปรูปทรงอะถือว่าเป็นสไตล์สกูตเตอร์แหละแต่แต่ว่าทรงล้ำ
ใช่
ทรงเป็นสกูตเตอร์แบบแนวล้ำล้ำมาเหมือนกัน
คือตอนใน Gogoro รุ่นแรกๆออกมาเนี่ยมันก็เป็นตัวกำหนดทรงของสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
นะฮะคือเป็นทรงแบบนี้เลยนะฮะแล้วคนอื่นก็เลียนแบบตาม
ครับ อืม
นะฮะบ้านเราเนี่ยจะมีหลายยี่ห้อมากที่ทรงคล้ายๆ
ครับ
Gogoro เลยนะฮะแต่แต่แต่เราไม่บอกเราว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสียใจ
ครับ อ่าฮะ
<laughs> นะฮะทีนี้ไอ้ตัว Pulse เนี่ยนะครับมันมาแบบว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงมาก
ครับ
มอเตอร์ของเขานะครับเป็นมอเตอร์แบบ Hyperdrive
โอ้โหชื่อก็ล้ำแล้ว
ใช่
ไหนเป็นได
เก้ากิโลวัตต์ โอ้โห เก้าพันเก้าพัน
เก้าพัน
วัตต์
เก้าพัน
จะหมื่นวัตต์อยู่แล้วนะฮะ เก้าพันวัตต์นี่คือส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าบ้านเราที่มีเนี่ย
มอเตอร์นะฮะ ครับ
เต็มที่ก็ สามสี่พัน วัตต์
ก็เยอะละก็เยอะเยอะ
สี่พัน วัตต์นี่ก็ถือเป็นรุ่น top ๆแล้วนะใช่ไหมฮะ
ครับ
หายากมากนะที่จะแบบเกิน ห้าพัน วัตต์ขึ้นไปนี่ เก้าพัน วัตต์เลย
ก็ต้องบอกว่าเก้าพันก็ตัวจี๊ดนะ
แรงเลย
งานนี้ตัวจี๊ด
นะฮะออกมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะที่ชื่อว่า Gogoro Hyper Core ที่ช่วยให้สกูตเตอร์ควบคุมการยึดเกาะถนนได้เพราะว่าแรงบิดสูงสุดของเจ้า
ครับ แต่ละชื่อ ครับ
Gogoro Pulse ตัวนี้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบแปด นิวตันเมตร
คำถามครับแรกเลยคำถามเดียวเลยครับพอฟังถึงตรงนี้ถามพี่หลามล้อหลังนี่กว้างเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบป่ะครับ
ฮะ ไม่รู้
คือคือสกูตเตอร์คันนี้ล้อหลังยางกว้างร้อยเก้าสิบด้วยครับเพราะดู
ไม่รู้
แรงบิดสามร้อยเจ็ดสิบแปดนิวตันเนี่ยและที่สำคัญคือพี่หลามมันจะบอกต่อไปคืออัตราเร่งเนี่ยเขาวัดมาศูนย์ถึงห้าสิบเนี่ย
ฮะ ครับ
ศูนย์ถึงห้าสิบเนี่ยคือ สามจุดศูนย์ห้า วิสามวิอ่ะกลมๆเลย
เรียกว่าออกตัวจี๊ดมากๆอ่ะ
คือออกตัวมือหลุดจากแฮนด์อ่ะ
<laughs> ต้องหมอบอ่ะต้องหมอบออกอ่ะ
คือคือคือสกูตเตอร์
โน้มตัวไปข้างหน้าหน่อย
สกูตเตอร์ทรงซิ่งปกติสกูตเตอร์ก็ก็ก็จับลำบากนะมันไม่มีถังให้ยึดเหนี่ยว
ใช่ ใช่แต่บอกเลยนะ เก้าพัน วัตต์แล้วก็แรงบิดขนาดนี้นะ
ครับ
กับวิ่งศูนย์ถึงห้าสิบ สาม สามจุดศูนย์ห้า วิ
อ่าฮะ
มาเมืองไทยเจอโมเพิ่มรับรองแรงกว่านี้เยอะ
ใจเย็น
<laughs> เพราะว่า
ใจเย็น
ทุกวันนี้ในเมืองไทยเนี่ยเขาแข่งสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันเนี่ยโอ้โหวิ่งกันเร็วกว่านี้เยอะนะฮะถือว่าสุดๆเลย
ครับ โหดโหดมากโหดมาก
ใช่แต่ความเร็วสูงสุดไม่เยอะนะ
อ๋อธรรมดาครับรถรถไฟฟ้าเราเข้าใจเลยคือรถไฟฟ้ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของรอบการทำงาน
อ่า ครับ ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่รถไฟฟ้าคือมันไม่มีเกียร์
ฮะ
เกียร์ถึงมีก็เรียกว่าอัตราทดเดียว
ครับ
ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณดันรอบไปสุดแค่เท่าไหร่มันก็จะอยู่แค่นั้น
อ่า ใช่
ฉะนั้นพอไม่มีเกียร์เกินกว่าหนึ่งจังหวะ
ครับ
ปลายมัน fix เลย
นี่
มันก็จะอยู่ประมาณนี้
ใช่แต่พวกสกูตเตอร์พวกนี้ความเร็วเกินร้อยก็อันตราย
ร้อยร้อยกว่า คือจริงผมบอกว่า <laughs> ถ้าถ้าจากมองนะมองมองจากบ้านเขาก็เคยไปมาครั้งหนึ่งไต้หวันนะ
อ่าฮะ
ร้อยพอแล้วฮะแต่
ใช่
คือรถมันเยอะถนนเล็ก
อ่า
เหมือนจริงเหมือนวิ่งกลางกรุงเทพมหานครนะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วคุณวิ่งในถนนแบบกรุงเทพมหานครอ่ะ คุณไม่ต้องเอาเร็วมากหรอกคุณเน้นคุณเน้นเนี่ยจี๊ดจี๊ดเนี่ยแบบจี๊ดจี๊ดเนี่ยแค่นี้ก็เบรกไม่ทันแล้ว
ใช่ ช่วงชิงจังหวะ
<laughs> แค่นี้ตอนเบรกก็น่ากลัวแล้ว
เน้นกันตอนออกไฟแดง
ถูก
เออออกไป
อ่า
<laughs> แล้วก็แบบใครโผล่เข้าไปข้างหน้าได้ก็
แล้วไปเยอะๆอืมนะ
นะนำโด่งไปเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปเป็น
ครับ
citizen ของไต้หวันดูเพราะว่าคนที่เป็น citizen ไต้หวันเนี่ยคุณสามารถเดินเข้าไปในช็อป
ครับ
Gogoro
ครับ
นะฮะยื่นบัตรประชาชน
ครับ
แล้วคุณเอารถออกมาได้เลย
เดี๋ยวนี้ซื้อโทรศัพท์ในญี่ปุ่นมาฮะ
เรียกว่าดาวศูนย์บาท
คืออารมณ์เหมือนซื้อโทรศัพท์ที่ญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นก็เป็นเป็นประชาชนเนี่ยไปซื้อแล้วก็ผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนไม่ต้องจ่ายค่าเครื่อง
ใช่ ใช่ จ่ายเป็นรายเดือนเอาไม่ต้องจ่ายค่ารถเลยยื่นบัตรประชาชนปุ๊บดาวศูนย์บาทออกรถศูนย์บาทขับออกมาเลย
<laughs> นี่มันโปรโมชั่น gadget เนี่ย
<laughs> แล้วจ่ายรายเดือนไม่แพงด้วยนะผมเคยถามคนไต้หวันจ่ายอยู่เดือนหนึ่งประมาณ
อ่าฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ไปงั้นเดี๋ยวปีนี้ไปกิน
อะไรมาล่ามาล่าด้วย
ชานมไข่มุก อืมชานมไข่มุกเดียวเดินปีปีที่แล้วมีโอกาสได้ไปครับทัวร์ทุกร้าน
<laughs> ฮะ นี่
คือคือทัวร์จนบอกเลย คือได้คำศัพท์มาเลย no bubble
<laughs>
คือคืออยากกินชานม
อ่า
ไม่เอาไข่มุก
แมวไข่มุก
เพราะถ้ากินมากกว่านี้ผมว่าน่าจะกลมเป็นหมูอะเพราะมันทุกร้านชานมไข่มุกหมดเลย
<laughs> อ่ะลองดูครับใครผ่านไปแถว ไต้หวันนะฮะลองไปดู
<laughs> ครับ
Gogoro Pulse กัน
ครับ